สวัสดีครับทุกคนในอัปเดตใหม่นี้มี การให้ mutation กับสัตว์นะครับ แล้วผมก็เลยเอา dragonfly หนึ่งตัวที่เวลห้าสิบแล้วไปวางนะครับ แล้วผมก็ได้นี่ครับ dragonfly แบบ rainbow นะครับทุกคน แล้วมันดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับ อันนี้คือแบบเวลสิบนะครับ แต่เป็น rainbow กับเวลสามสิบเจ็ดนะครับ แต่ไม่ใช่ rainbow นะครับ มาเทียบกันครับ อันไหนดีกว่า แบบเวลสามสิบเจ็ดนะครับ ทุกๆสี่นาทีสี่สิบแปดวิจะทำให้ผลไม้ที่สุ่มนะครับ เป็นสีทองนะครับ แล้วอันนี้คือแบบ rainbow นะครับ ทุกๆสามนาทีห้าสิบเอ็ดวิ จะทำให้ผลไม้กลายเป็นสีทองนะครับ คือมันเป็น buff ที่เยอะมากๆนะครับสำหรับ mutation นะครับ แล้วผมจะให้ดูอีกรอบนึงครับว่า mutation rainbow มันสวยขนาดไหน เนี่ยครับ